กราบสวัสดีอีกรอบแล้วจ้าทุกคนจ้าโพเพเวมาฮอดที่นาของ
บ่ได้มาได้สิลงได้ทำไมแตกเป็ดเขาจะมากินตับเป็ด
คำพันธ์เนาะนาของบอตอมเพิ่นนะจ้าทุกคนจ้า
โอ้มันสิอิ่มบ่เป็ดจ้อยตัวนึงคนงานเขากับบังลาย
อืม มา ห้องเจตุ๋ยนะแล้วแล้วเพราะว่าเขาเพิ่นสุกหาให้ก็เลยเกี่ยวเขา
เข้าไปหากินตับหมูหุ้งแซ่บปลากันหากินตับ
หาให้เนาะแล้วก็สิมาซ่องเบิ่ง
นั่นมันให้ก็ดี
ของอันนี้แล้วก็สิไปหน้าของเขาแม่ใหญ่อำมาลาต่อของสวรรค์ต่อหรือจังใดเนาะฝากติดตามด้วยนะจ๊ะทุกคนเนาะ
โอ้ยเพื่อนใจว่าใช่ว่าต้อง
อืม
เสือมาทอดทานไหม
เฮ้ยเป็ดได้จักโตเฮ้ย
คนเดียวจากแบบชีพมาเป็ดสามารถตัวเดียวมันจงไว้ปีกระเบื้องหนึ่ง
มาคือว่าจักสั้น
แกะกระเบื้องจ้อยหนึ่งมันสีได้สิแตกบ้านี่จะไปกินยัง
เออ
อืม
สวัสดีจ้า
กินกล้วยเลยเนาะ
มือนี้โพโวเพเวมาหอดบรรณหอยจู
<laughs> เวลาเขาจูบมาเฮ้ยเนาะ อืม
ไม่ใช้เฮ้ยกลับไม่อยู่
อ่ะเฮ้ย
ไปใส่ลูกสาวเขา
รถ
ทูจ้
ไปใส่เฮ้ย
อยู่รถ
า
ลูกสาวเขาไปใส่คือบ่เฮ็ดเฮ้ย นะบ่เฮ้ย
ฮะ
ก็ยังไม่หยอกนั่นบ่
บ่ได้บอกวันนั่นนะ
ว่าน้อยบ่มีผู้แววน้อย
อืมบ่มีแล้วอืม
มันไปแล้วมันขี่รถจักรไปแล้วบักโบตันแล้วตะกี้นั่ง
มันสิมึงไปชี้เขา
ตะกี้เขาอยู่ไหน
อืม
จ้ะเขา
โอ้ยบุญบ่มีฮิตต้นได้กันแน่นะเฮ้ยเอ้ยมาบัดบัวบาลีไปชี้เขา
ไปชี้แตกกันนะแม่ไปหากันยาว่ากันยาเมื่อกี้นี่
เป็นยัง
มันเป็นหยัง
ไปชี้แตกน้ำมั่วน้ำเมียอะไรต่างๆในบ้าน
เออ เนาะ
ใครเป็นที่แตกนั่น
มาฆ่านะเลย
บอกใครนะ ไปที่แตกแต่ว่าว่าเมียเลี้ยงดีเฮ้ย
วันเกิด
อืม
วันเกิดวันเกิดนี่สิได้
วันเกิดแต่ว่าเฮ้ยจับบ่ได้เบิ่งบ่ได้โทรศัพท์ก็เบิ่งได้กว่า
โอ้ยแม่ชีไม่ทอดมาฉอกกันแท้
เออ ก็เบิ่งได้ของอีน้อยนั่น
มีน้อยกับบริซื้อมา
<laughs> อืม ไป
เฮ้ยมื้อนี้ข้าสิมากินตับเป็ดลูกสาว
เออ
ไปแล้วแม่มาทำงานน่ะ
เพราะว่าเป็ดกับขาเป็ดจอยกับเอาไว้ปิ้งกระเบื้องหนึงไงคนงานกินกระเบื้องหนึง
ป้าบางนี้อาเทนหมอนั่น
อืม
หมอนั่น อาเทเน่
เรียกว่าถ้าลงลายกูบ่อิ่มหรอกขนาดนี้เฮ้ย
อืม
ไอ้จักโตที่มาโตบอบ
<laughs>
เลยบอกเลยเด้มื้อเช้านี่สิไปคั่วเป็ด
เฮ้ย
เออ
ไปตาหานี่สิไปเกี่ยวขัง
เกี่ยวต้องต้นให้ไปเนาะ
เดี๋ยวว่า เฮ้ยบอกว่าให้มาถอยเด้อเพื่อน
ไม่ใช่มาหุงนะ
อืม
โวนอยู่รถผมใช่ไหม
อาม่าสิจ่อดิ นี่นะ
<laughs>
แล้วแม่มันอะไรบ่
อืม
นะบ่
เนาะ
เดี๋ยวลง
เพราะว่าได้ให้ได้หน้าไก่เนาะ
มา
อยู่สิได้สิยาผู้ก็มี
มันสิบ่ฮักบ่เนี่ยมันอย่างฮักเลยนี่
มันบ่ฮักข้างฮักนะบ่ฮัก
อืม
ตอนใส่เฟยมันแค่
โอ้ยนี่เอายับขึ้นมาอีกแน่เห็นว่าอะไรก็ดี
บ่เบอร์มันแน่เดี๋ยวยับขึ้นมาที่แต่งยัง
บ่เออให้มันคั่งอันนะโลดเออ
มันบ่ใหม่อันนะบ่ บ่ใหม่ไหมฮะคุ้ยบ่
โอ้ย
เอาใช่ค่ะ
ไม่บ่ได้คุ้มเต่ามันจะไปใหม่ฮะตายยังใหม่กับใหม่เพราะว่าได้อยากตายอยากกินเข่าอยู่นี่
แกงเปื่อยเลยเด้อ อย่าไปแกงเปื่อยเลยเด้อ
ช่วยเหลือแล้ว
แกงหยัง
มันบ่แช่
แกงหยังเฮ้ย
เจ้าจะคอยแกงไก่เปื่อยคนบ่แช่
เอาแกงชะมักผักบ่
เออ
มันเลอะเบิดเลือดเลยปลูกเลยบ้าง
อืม
โอ้
เพื่อปรุงมันก็ยังเหาะอยู่เลยพอแล้วอย่าใช้ไร
เฮ้ยแต่แม่นว่าวนะแปะมาผ่าอีกสองตัวเนาะ
ไปเอากว่าเมื่อเอาคนอยู่เฮือน
อืม
โอ้
กู
ผู้จุดได้มาฮอดพี่เลย
พอ
เพชรปักตุ้ยยับยากอยู่ค่ะบ่
พอ
ตายยังจะบอกออกมามันลายตู่บ่ผ่ากับเมื่อว่าเอาจับออกมาปลูกอัน
อืม
ไปสิจักเคยไปสิจักว่าตุสิมาเนาะ
นี้ โอ้ย
ตุมันบ่มา
อืม
มันอยากตายยังมูบอกกันเด้มันช่วยจะกินไปกินเป็ด
ตุมันบ่มา มึงให้สิ
เนาะเฮ้ย
เอาไปอีกทางเออ เออ
มันบ่ได้มีหม่องอยู่นั่น
เออ ฮัลโหล
อืม
เออเออ
เดิมที่เท่านั้นแหละนะ
เฮ้ย ชอบที่แต่ไม่งอกคนเดียว
ถ้าอยากไปก็ไปได้ฉันที่ขากินต้มเป็ดนะ
งอกคนเดียวลงไปใส่ไปตรงนั้น
มาเพื่อกินว่าเจ๊ตุ้ย
ยังเฮ้ยอันนี้นะท้องยังเฮ้ย
ไม่ได้ว่า
อ้าวกระทบมาคุ้งเจ้าน่ะแล้ว
ท้องคู่ เออ
อืม
เอามาย้ำมาย้ำ
มันมงหุ้งมาบ้านตายยังพี่เพชรจริงๆก็ต้องมาเป็ดมามาแต่นำตู่
เดี๋ยวน้ำล่างเลย
อืม
น้ำล่างเลยเอามากินตำหุ้งก็ให้โต๊ะให้ตัวมันอยากตำหุ้ง
อืม เอามาเขาเป็ดมองขยะนะ
คือบอกบอก
<laughs>
โตเลยถ้ามันจะไปเกี่ยวเขาห้านี่เด้อ
อืม
นะ
แต่ยังบอกอยู่ว่าเกี่ยวซอกซ้ำให้กันพ้นห้าม
เออ
โอ้ยมาห้ามมาแม่เนาะมันยากไรเลาะภาพเป็นกระสอบนี่
เดี๋ยวบึง เว้นพัดแตกนี่กระโดดยากยากอยู่อ้อมเพื่อนอยู่
มันบ่ได้มีหมากสุกบ่ปะ
มันว่าท่านชุกมันชุกแล้วมาหันกูต่อยเบิด
โอ
โอ้้ย
ต่อยว่ามันไม่ว่ามันเป็นพี่อ่ะตุ้ยมันต่อยลงไปค่ะทั้งในเชอ บ่ได้เป็นยัง
อืม
เป็นไงแค่ว่ามี
อือว่ามันเป็นพี่อะไรชิต่อยพลาดทิ้ง
ว่ามีผู้ที่แตกกะมาถวายบังคมนะกว่
อืม
เฮ้ยแกว่ามันบ่เป็นตะกินมันได้ประมาณ
า ว่า
<laughs> น่าช่วยๆอัน
เป็นนายเด้
นั่นเขาก็ลงกินเด้อ
เออ
มันเห็นมืดหมอกบ่เด้
แม่ลืมบอกให้ชื่อน้ำแข็งมากินน้ำชมน้ำมันนี่
บ่ได้อยากรับศพได้อยากรับสวรรค์ได้
เออ
แต่มันก็ไปหาเด้อ
เออ
ไปหาในไทย
ไม่แต่กับมีอาม่าโหลดเงินนะ
<laughs> บ่ได้ใส่อึดบ่เนาะ
ได้เฮ็ดหยังบัดนี้นะแล้วเบิดแล้ว
จะไปเกี่ยวข้าวสักคนที่จะกิน
บ่ได้ว่าแล้วกันบ่ได้เกี่ยวข่าวบ่ได้กินเพชรสิพี่บ้าบ่
ยัง ในไสแลอันเป็ดอันเพิ่นเอา
ที่บ้านบ่ไปเกี่ยวข้าวสักคน
ในไสสะเป็ดเพิ่นน่ะ
ฮะ
ที่บ้าน
ไสสะเป็ดเพิ่นน่ะ
เป็ดไผ
เป็ดยายนี่
ข้าวใส่หม้อแล้วบ่แล้ว
อ้าว
เออ
เบิ่งเด้อเฮ้ยอย่าให้มันเปื่อยเลยเด้อเฮ้ย
จะเปิดตัดเปิดนะ
มันหมด
จะเปิดตัดเปิดนะแต่ว่า
<laughs>
มันเปิดให้ตายเนี่ยเอาเป็ดโจ้จอยมาขายมันก็เปิดแต่ว่ามันเป็ดได้มันเปิดว่าเลย
ต้มมาเช้านี่เธอ
ให้เข้าเพิ่นว่า
เออ
ปรุงแล้วหม้อนั่น
ไปสิจักให้มันปรุงแล้วมันเฮ็ดได้ของบริเฮ็ดเลยกูไปอยู่แล้ว
ไปเฮ็ดนั่น
ล้างไป
ไปกินน้ำตาแต่ว่าเขาจ้างคนงานอยู่แล้วสิบ่ขาดแต่บอกว่าจักตัวช่องตัวเพราะได้กินตับมัน
เออ
ไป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 คั่วเป็ดซอยเข้าเพิ่นว่าไปเฮ็ดกินน้ำเข้าเพิ่นว่า
มาเพราะว่าแล้วแล้ว
เพิ่นมาเพิ่นว่าเอ้ย
เอามาก็เลยกินรสแต่ว่าเฮ้ยเปิดเบิ่งดูหม้อนะมันเป็นอะไรเอ๊ะ
โทษแล้วมันกำลังโทษ
มันพอกิน
มันจะมีตอนเป็นหัดไก่ยังมีแต่ตอนหมักพัก นั่น ตอนเป็นตอนหนึ่งกับบริมี
<laughs> โอ้น้ำเต็มหม้อนะเฮ้ย
จะกินแล้ว
เออสดน้ำบ
พวก่คนงานขึ้นมาเนี่ยสิไปหายังมาชูเขากินเขากินเบิด
เออ
ลุกนี่แล้วมาถึงลงไปข้างล่าง
ต้องสักตอนหนึ่ง
มันช้า
อืม
ต้องนั่งละ
เอาไปทิมไก่เล่นนู้หน่อยนั่น
คิดนะ
ผิดแล้ว
อืม
หักกิน
โอ้
จ้างคนงานจักคนเลยนะ
นั่ง
โอ้ยได้คลิปคน
ถ้าก็จะกินนั่งกูซื้อมานี่แหละจีตั้งแต่เมื่อคืนนี้เขียบอะไรแต่เขาได้เป็ดจอย
เอายัง เอามากินเลยที่เอาไม่ใช่หนังอ่ะ
โอ้ยนั่งแค่
โอ้ยนางจีได้สิบเช้าปีแล้วจะได้เอา
จีตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้ยหนังก็ไปใช้ทงไว้
มากิน
ไม่ใช่ท้องไก่นะบ่ได้สักอย่าง
<chuckles> นี่บอนไว้หนังของนาง
โอ้ยหนังเพนบ่จัก
ยิ่งนกกระต่ายเฮ้ยเสียงดังทีมน้องนายปกปก
<chuckles> <chuckles>
ได้อ๋อ
ว่าเป็น
อืม
ได้กันยังได้มันกินมาได้แล้วมันยังกินละ
เนาะ โอ้เฮ้ยลมเด้เฮ้ย
บ้า
จริงๆมันกกใหม่นี่แล้ว
มันบ่มีหยังแล้วก็ลงไปเกี่ยว
โอ้ย
มันพี่บากนะ
อืม ถ้ากินมือ
มันพี่บากขึ้นตกขึ้นขึ้นใต้แล้วตกจนไต่แรงยังเนาะ
<chuckles> อันนี้อันไหน
นี่ว่าตัวมัน โตมาอยู่
อืม
ไม่ไปติดโต๊ะมาที่แต่งโต๊ะไปมันยังมาเว้า
เออ
มันจะบ่ได้เว้าน้ำได้
โอ้สิเพิ่นตัดอยู่พู้นพี่น้องเอ
มันจะบ่ได้โทรมาน้ำได้มันจะบ่ได้เว้าได้
้ย ทั้งจ้างทั้ง
ให้จิว่าน้ำกับโคตรถิ่มซะ
ตัดนะจ๊ะทั้งเกี่ยว
โอ๊ยนางกันดิ
ใช้หอดใช้ของเจ้านะ
ทั้งตัด
พูดแล้วพูดลงพูด
ให้จิว่าบ่ไต่หลอดไต่ปุ้ยไต่ดับไต่ไหว้เขาเนี่ย
อืม
ลงลงพูด
<chuckles>
อันนี้งัวเขากินมันมาชุกงัวเขากินจะมาตะไคร้ผมมาพี่ทวงอันนี้เหรอ
อืม
หัวใจเอาง่ายให้กิน ไม่ใช่หรอกพ่อเนาะ
เนาะ พู้นจ้ะ
อยากเกี่ยวเกี่ยวไม่บริวารได้อยากไปรถได้
อืม <chuckles>
เฮ็ดเด้าห้องเฮ็ดถ่ายเด้อ
อืม
ไปรถได้ยังมาบอกได้
อืม
เขาถ่ายเด้อ
แกงเป็ดนี่ก็มันย่างให้คนงานเขาเอาบุญว่าเป็ดจ้อยตัวเดียว
<laughs> เราจะตุยเกิดมาแล้วก็กินมาแล้วเราจะตุย
บอกอยู่ว่าใส่ย่างสีมาย่างซื้อเป็ดจอยมาได้
โอ้ย ไปที่จักเนาะโตไปเห็นเจ้า
อืม
อืมไม่ใช่จ่องนะ
เนี่ยเขารถอยู่ก็รวดเขารวดแล้วใจ
ว่าฮัดจ่ายยังบอกแต่เจ้ากู
<laughs>
ว่าว่าจะไปใช้เกี่ยวกับเจ้าแล้วจะไปแก้ห้องพระเจ้า
อืม
ที่ซกซ้ำให้ก็ยังบอกอยู่เอาเป็ดไปไล่ๆเด้อสิไป
อืม
เฮ้ยจะยัง
สิไต่ยังกันบ่เห็นได้ยินได้ฮูนะคันบอกหาเป็ดผัด
<chuckles> เออเนาะต้อง drama นะจ๊ะทุกคนนี่เราสนิทกันเนาะเฮฮาปาร์ตี้กันสุดๆนะจ๊ะทุกคน
บ่เห็นบ่เห็นหน้าพวกเห็นเทงก็มีแห้งได้เฮ้ย
ดี
เออ
อันนี้หันไหน
เออ
เอออ้าวปัญญามนะผัดอันคือมาโล่งๆอยู่ในนี่ซื้อตัวมานอนกันได้ไหนซะนะ
อ้าช่วยกันนอนจีหาไม่ลูกใหญ่กันอยู่ได้นี่เฮ้ย
<laughs>
เอานอนเหรอนั่นนี่ก็ได้
เออสิเพิ่นนอน
ป้ามันจะไม่
เอายามห้องข้าโอเด้อเฮ้ยก็อย่าว่าเมียใหญ่น่ะโทรบอกให้เมียน้อยน่ะมานอนนำผัวตัวเด้อเฮ้ยว่าซั่น
บ่เบอกันนอนเทงบนหน้าหวยว่านะเด้อหน้ามันบริเวณนอนเทงแล้วนี่เด้อ
เอออ้าวคือคิดว่าตัวนี้ เออ
บอกเดี๋ยวมาเทียงร้านนี้ปะโถคือ
อืม
บรรยากาศดีแท้
เนาะเฮ้ยลมพัดอยู่ว่องๆเนาะเฮ้ย พู้ พู้น เกี่ยวข้าวจ้ะ
จะไม่พวกเขาตายกันได้ดีนะเฮ้ย ขึ้นตัดไม้ไม้หักลงมาเลยมันทางอ่ะคือไปตัดใช้มันตุ่มลงทางมันตายเก่งแดง
<laughs> เกือบสมมุติทิ่มชื่อว่าบ่อนนี้บ่เฮ้ย
ไปละตูดไปตัดเขา
มาเบอร์ก็ไม่ได้สิแตกก็ได้ว่าสิไปเด้อ ไปตายกับไปเด้อ น้ำหนักเป็ด
<laughs> มากินอีหลีบ่มื้อนี้น่ะบ่ตั้งสิบ่ได้ซอยเขาอีหลีบ่
น้ำหนักเป็ดจอยน้ำหนักเป็ดจอยจอยนะพอพองานขึ้นมานี่เขาสิได้สิแตกบ่
อืม
มันมาไปเอาไม้
<chuckles>
บัดเป็ดเนี่ยอยู่ในกินไปตื้อมาดำตัวไปเสียมาตายยังกระโดดเหล็กไผ่กอกๆอยู่
<laughs> เขาตี ขนาดหลายเทื่อ น้ำเย็นในกระตาโลดนั่น เออหั้นแล้วอันนั้นแล้วเย็นสุดแล้วเอามาแต่บ้านนั่น
ถ้าอ้วนไป
ไปชี้ขาวเฮ้ย
ไปสีข้าว
ถ้าอ้วนไปที่เขา
ไปชี้ขาวขาวคนนั้น
อืม
ขาวคนผู้จอยนั่น
ไปเลย ไปที่เขา
ไปแล้ว
บ่เฮ้ยเอาทางทางใดเฮ้ยเอาว่าสี
อืม มาเด้อพี่น้องมาหา ตักต้มข้าพเจ้ากันเด้อ
เขาบอกว่าจะเฮ็ดเปื่อยเด้อ
บ่ให้เปื่อย อันนี้น้ำหยังน้ำใสหรือน้ำกินอันนี้ก็บ่ได้อัด
มันกินก็กินบ่จะกินแต่ยาได้
บ่ได้ว่าเด้
ได้ว่าได้คือบ่ไปได้
ตักกินแล้วลุยมันออก
จากเอามันสิบ่อีมันสิหน่อย
โอ้ย ลุย
เข้านางามแล้ว เข้างามที่มันสิจมพื้นในย่อน้ำขึ้นในที่บกอ้วนของยังบ่จักเด้อ
เบิ่งแน่
กระเทยมาหน้าบ่
มืดฝนมาแล้ว
ถูมากับไส้พ่น
กระเทยมาหน้าแต่น้ำที่ท่วมบ่
ถูมากับไส้พ่นเด้ออย่ามาเว้าเด้อว่าข้าวสีงามนะข้าวสีเน่าบ่ทงเด้อ
เออ เออ
ว้าวไปซิมด้วยมาพัดนะ ซิมด้วย
ชื่อเลย
มันก็กิน
เย็นใสเห็นแล้วได้เห็นอย่างแน่
เนี่ย ซีมึงดูเฮ้ย ตัวไปปืนเซฟนะเอานี่จองนี่
เฮ้ย ปวงเลยเฮ้ย
ปรุงปรุงแล้วหม้อนี่
ปวงรถซีมแล้วปวงรถวัน
ปรุงแล้ว ปรุงแล้ว
วัน วัน เขาว่าเป็ดในทำนี่นะบ่อิ่ม
อืม
เฮ็ดไว้โพดว่าสิมากินตามดิบมันเนาะเฮ้ย
เออ <laughs> แกงผีปอบอ่ะ <laughs> อืมเป็นได้เฮ้ย
สมอยู่บ่นี่นะ
อ่ะสมๆได้เฮ้ยมันจังคะจังกบข้าว
กินบ่นะปานใด
ผสมกับไส้ผสม
อืม
เอาใส่สมยังบ่
แกงซัมบักหุ่งเนาะเฮ้ยกันแท้นะ
เอาหมดสมขี้บ่ หรือว่าบางนาว
บ่สมกันเบิ่งนะ
มันผสม
อืม
เอาบางนาวใส่บ่
อ่ะ
หรือว่าบ่สม
ไปเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นสะก่อนจักเล็กหน่อยพี่น้องเอ้ยเจ้าดาปสิว่ามามันมีแต่กินอย่างเดียวเนาะ
เที่ยงเที่ยงอยากไปเกี่ยวข้าวไป
จ้ามาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นจักเล็กน้อยพี่น้องอันนี้เพิ่นตัดเอา เพิ่นตัดเอาจ้า ตัดเอาแต่ก็เป็นพรเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นพรเป็นพร เอาไปเปื่อยโลดมันจะบ่ได้ยากยำกึนลืดกึนลืด โอ้ยหญ้านี่คือบ่ตัดมึงให้งัวกว่า
โอ้
คือว่าวันมันมาตลอดอยู่บ่แม่นบ่
มันไก่เขาว่า
โอ้ยคือสบายลมแท้นอไปตะเกียวอยู่บ่
เขางามแล้วมันก็ล่มแล้วว่ะ
โอ้
ยังในใช้ล่ม
นี่เด้ลมนี่มันลึงมาลึงอยู่นี่นะพี่น้องเอ้ย
ล่มแต่ตอนนี้แล้วมันเหี่ยวหันสิ
โห อันนี้หันได
ยกมาไปเลย
<laughs>
มัน คือว่าบ่ได้อนาคตได้มันว่า
อืม
มันเป็นดินอันนั้นนี่นะ
อ้าวเกี่ยวซะก่อนพี่น้อง
นอกโพดมันกับ ท้องผักขังในบัดครึ่งกลางเนี่ยพันบ่มา อืม เออแล้วพ้นสิตก
อืม
ตกก็ตก ตกก็เกี่ยว
เกี่ยว
มันแดดจังมาให้เอา
อืม
เถอะมันยังสิบ่แดดบ่
เฮ้ยสิบ่ตกคะน้าบ่เฮ้ย
บ่
เดี๋ยวนี้ไปหาเดือนที่สองพู
อีอันนี้สิบ่ตกบ่
ขนาดเดี๋ยวนี้ไปหาเดือน หนึ่งเดือนสองพู
เกี่ยวให้มันเบิดตัวมันหนึ่ง ก้อยหนึ่งจังขึ้น
อืม
อืม
ใครบอกมาช่วยมันเขาก่อยสิ
แต่ก่อนจะตุยจะตุยกันกระเกี่ยวได้หาให้
ไอ้ตุยใช่
นี่
เออจะตุยนี่
เออ
มันเกี่ยวไม่ใช่นะ
เล่นกันนะเฮ้ย
ไม่ใช่มีเขาชุบคนน่ะ
เกี่ยวหาให้แล้วก็เบิด
เขาว่ากินต้มเป็ด
เกี่ยวนะเฮ้ยจะราคาสิบบาทกินตัวเป็ดนะเฮ้ย
เออ
หาละตัดได้
เออ มาจะชื่อบ่ได้กินเด้อ
เออ
เสียเป็ดเด้อ เกี่ยวยังบ่มีเขาแค่ของเพิ่นเนี่ยเพิ่นเกี่ยวในสาย
เกี่ยวทั้งน้องเพิ่นพุ่นอยู่กลางให้นะพุ่น
เพิ่นก็สิได้หับเขาแล้วเนาะ
อืม ยังคือข้อน้อยบ้างนะ
จักแล้วแต่เด้อเฮ้ย เฮ็ดพรเท่านั้นก็เฮ็ดก็เฮ้ย เอามันมามันมาทำเขาทำหน้าก็เฮาก็เบิ่ง เฮ็ดแนวยาเพิ่น
จ้าเพิ่นตัดเนาะ
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาก็เบิ่ง
คุณ บ่าวเอื้อเพิ่นตัดนะจ๊ะทุกคนจ๋า แบกหนักนะจ๊ะปาดาว่าเออเจ็บองเจ็บแอวเจ็บลงเจ็บหลังนะจ๊ะจับจักนะจ๊ะ คืออยู่บ่พี่น้องคืออยู่บ่หรือได้ คืออยู่บ่ <laughs> เป็นอะไรเฮ้ย ได้อยู่เท้ากลับ เนาะฮะ
เอาแล้วบอก
เออ อะไรโล ตัดเลยตัดตัด เออ ได้อยู่เนาะ ฮะ เพื่อ ทางผลทีมงานเนาะทีมงานเกี่ยวจ้ะเพราะว่าเพิ่นได้จ้าง คนงานมาเกี่ยวนำแหละกะ ทางเจ้าของเพิ่น ตัดนำจ้า อันนี้บ่าวเอื้อเนาะมาตัด ซอยเนาะเพราะว่า เศรษฐกิจต้มเป็ดเพิ่นเนาะก็เลยมาเออมาตัดซะ ว่าซั่นเออสักเล็กน้อยเนาะ ก่อนกินต้มเป็ดนะมื้อนี้นะฮะเลาะกินอย่างเดียวนะพี่น้องเอ้ย เนาะเอามาเกี่ยวซอยย้ายก่อน แม่คำพันธ์จ้าหมู่นี่แล้วแม่หมู่เนาะเป็นหมู่กันถึงสิบสามปีแล้วจ้ะทุกคนจ๋า เกี่ยวสก่อนพี่น้อง
ตั้งเฮิงพุ่นได้รุ่นรุ่นบ่ใช่สิเพิ่น รู้กับบ่หลายนะรู้กับบ่ว่า อืม ข้าวบ่ได้เป็นเลยเขากูนั้น ก็ต้องต้องแต่ง
คือตาน้ำสิบ่ข้างนะเจ้าเห็นนั่น
อันที่นี่ก็แม่รู้กับบ่ได้ อันนู้นมันก็บ่เหมือนกัน รุ่มก็เลยว่ามันขาย เยอะลงไปก็เยอะเยอะ
อ่า คือได้นะได้แต่ว่า
คือ
เออซื้อ
คือหน้าบรรทัดท้ายหน้าบรรทัด
หน้าไผ
ท้ายหน้าบรรทัดไม่ได้มาคืออีกนะ
อืม
แต่มาคือไก่ที่เก้า มันไม่มองซื้ออีกไม่จะซื้อ
อยู่ใกล้เขาบอกขาย
เออ มันจะขายก็เขา ขายมัน
ซื้อแต่เฮิงหรือหากระกิน
มันกับแบบนี้กับได้ ไม่ต้องเป็น อะไรอะไรมันจะให้ซื้อหรอก
เออ
จักเลย จักจัก แต่เขายังเลาะเขาบอกว่ายังเลาะ แล้วหน้าแบบนี้ มันก็เท่าแค่นี้มันก็เท่าว่า มันแบบ มันไม่เคยจะเลือกเขา เขา เขาแว เขาไก่เขา เขาไก่เขา คือของงัว
เอามาหาเลี้ยงงัวแล้วเขากินบอกเขาปล่อยกิน
เขาไทยดูนะดูเขาจะทุกเลย เขา เก้าน่ะแถวแคมทางนะเว้ย เขาสิ เรียนเลิกที่อะไรเลย ที่บอกอยู่กับใด ไม่แก่ไปลองแก่แก่ ได้ได้ แล้วคนเกี่ยวของคนเละเลยคนเราค่อยไปเกี่ยวน้ำ นี่มันยังลายบ่ยังเฮิงบ่
ว่าสิเกี่ยวมืออื่นมือฮื้อนี่แหละแหกพังเบิ่งพ้นนี่ก็ได้ จักแนวใดอยู่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวกันแม่ทำส่งโต๊ะของมันเนี่ยแม่
เฮ้ย
เฮ้ยมันคือพังอยู่ ตาเมื่อน้ำประแพงกูประสั้นแต่หม้อหม้อหม้อฮุบวานนี่ฮุบเบิดวานนี่
<laughs> เออ
ฮุบเบิดให้ได้ปั้นฉันได้เอามาเนี่ย
เอาเลยนะภาษนาน้องพื้นนะคือว่าเฮ็ดไปมือนั้นนะ
หน้าเขาคู่เล่นเพื่อนจะสั่งนั่น
เออ
เขาบอกพี่กูให้เลยไปว่านเอา
เออ แล้วนะฮะนะ
แล้วแล้ว
เออ
ฮุบวานนี่
อืม ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มา เกี่ยวข้าวตัดข้าวจนบ่เอื้อก็ตัดนะจ๊ะ เกี่ยวข้าวซอยแม่ใหญ่ปองนะจ๊ะทุกคนจ้ะส่วนแม่นางตุ้ยตุ้ยต้มเป็ดตำบักหุ่งอยู่เทิงพูนพี่น้องเอ๋ย ฝากติดตาม
มันเหลืองแล้วมันเป็น
คลิปหน้าด้วยนะจ๊ะว่าเราจะไปทางไหนกันต่อนะจ๊ะทุกคนจ๋าสบายดีเจ้า